สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์ Pajaree S. ศักดิเศษนะคะ จากสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง Moore and Wright Thickness Gauge นะคะ เครื่องนี้นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องที่ใช้ในการวัดความหนาของยาเม็ดนะคะ เราจะสามารถใช้เครื่องนี้นะคะในการวัดความหนาของยาเม็ดได้ทั้งในกระบวนการผลิตนะคะ ในกระบวนการ in process control หรือว่าจะเป็น finished product control ของยาเม็ดก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้งานเครื่อง Moore and Wright Thickness Gauge นะคะ ขั้นแรกเราจะต้องหมุนหน้าปัดนะคะ ให้ตัวเลข ตัวเข็มชี้นะคะ ตรงกับเลข0ก่อนนะคะ โดยการที่เราหมุนหน้าปัด วงนอกนะคะ ให้ตรงกับเลข0แบบนี้ก่อนนะคะ เพื่อเป็นการ set zero ให้เครื่องอ่านค่าได้ถูกต้องค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะ นำยาเม็ดที่เราต้องการวัดขนาดนะคะ มาหนีบระหว่าง ตัวตรงกลางของเครื่องนะคะ โดยการกดคันโยกเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้ตัวที่หนีบเม็ดยาค่ะ มีการเคลื่อนที่ขึ้นมานะคะ จากนั้นจึงเอาเม็ดยาที่ต้องการวัดความหนานะคะ มาหนีบระหว่างตรงกลางนะคะ สำหรับการอ่านค่านะคะ เราจะอ่านจากหน้าปัดเล็กนี้ก่อนนะคะ ซึ่งหน้าปัดเล็กเนี่ยจะเป็น ความหนาในหน่วยมิลลิเมตรนะคะ จากหน้าปัดเล็กนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้ค่ะ ค่าจะอยู่ในระหว่างค่า 4 ถึง 5 นะคะ จากค่าอยู่ในระหว่าง 5 ถึง 6 นะคะ แสดงว่าตอนนี้เม็ดยาเนี่ยมีความหนาอยู่ระหว่าง 5 ถึง 6 มิลลิเมตรนะคะ ให้เราอ่านค่าความหนาไปก่อนว่าเป็น 5 มิลลิเมตรนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะอ่านค่าทศนิยมข้างหลังอีก 3 ตำแหน่งนะคะ ค่าทศนิยมข้างหลังอีก 3 ตำแหน่งเนี่ยเราจะได้จากการที่เราดู ตรงหน้าปัดของวงใหญ่นะคะ ซึ่งหน้าปัดของวงใหญ่เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 100 สเกลนะคะ ก็แสดงถึงค่าทศนิยม 2 ตำแหน่งหลังจุดทศนิยมนะคะ เราก็ดูว่าตัวเลขหน้าปัดเนี่ยค่ะ มันเคลื่อนที่ ไปถึงเข็มนะคะ ชี้ไปที่ตัวเลขไหนในหน้าปัดนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนี้นะคะ เข็มชี้ไปที่ 10 14 นะคะ เราก็อ่านค่าทศนิยมตำแหน่งที่ 1 และ 2 เป็น 5.14 มิลลิเมตรก่อน นะคะ จากนั้นเนี่ยอีก 1 ตำแหน่งเนี่ยจะเป็นค่าที่ได้จากการประมาณการนะคะ ในที่นี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเข็มเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างเลข 4 และก็เลข 5 นะคะ อยู่ระหว่างกลางพอดีเราอาจจะประมาณเป็น 5 ก็ได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย เม็ดยานี้นะคะจะมีความหนาอ่านค่าได้เป็น 5.145 มิลลิเมตรนะคะ อย่าลืมว่าเราจะต้องอ่านค่าความหนาที่ได้เนี่ยในทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็เครื่องวัดความหนาของยาเม็ดนี้นะคะ จะอ่านค่าได้ตั้งแต่ 0 จนถึง 10 มิลลิเมตรเลยค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเครื่องวัด Thickness Gauge เนี่ยค่ะ เขาจะเหมาะกับการวัดความหนาของยาเม็ดเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดวัด เส้นผ่านศูนย์กลางค่ะ เครื่องนี้อาจจะไม่สามารถง้างได้ ในความกว้างมากเพียงพอนะคะ จึงไม่เหมาะสมในการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้เครื่องวัดเครื่องเส้นผ่านศูนย์กลางอีกเครื่องหนึ่งด้วยนะคะ สำหรับเมื่อเราใช้เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำความสะอาดนะคะ ก็คือ จะใช้ผ้าสะอาดนะคะ เช็ดบริเวณโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณที่สัมผัสกับเม็ดยานะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเก็บเข้ากล่องให้เรียบร้อยนะคะ ก็เสร็จสิ้นการใช้งานของเครื่อง Thickness Gauge แล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเครื่องมือที่ใช้วัดระยะของหรือว่าความหนาหรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของยาเม็ดอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ Vernier Caliper ค่ะ นะคะ Vernier Caliper เนี่ยจะเป็นอุปกรณ์ที่ เราจะใช้ในการวัดความหนาแล้วก็ เส้นผ่านศูนย์กลางของตัว เม็ดยานะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำค่อนข้างสูงนะคะ โดยที่ เราเนี่ยสามารถใช้เวอร์เนียนะคะในการวัดทั้งความหนาก็ได้นะคะ ถ้าเราจะวัดความหนาเนี่ยเราก็วางเม็ดยาเนี่ยให้อยู่ในแนวของความหนาของเวอร์เนียนะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการวัดความ เส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เราก็วางตัวยาเม็ดนะคะ อยู่ในแนวเส้นผ่านศูนย์กลางก็ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังเหมาะกับการวัด ยาเม็ดนะคะที่มีรูปร่างแตกต่างออกไปจากวงกลมนะคะ เช่น ยาเม็ดสามเหลี่ยมนะคะ เราก็สามารถที่จะวัดด้านต่างๆเนี่ยของตัว ยาเม็ดได้ด้วยนะคะ ค่ะวิธีการใช้ Vernier Caliper ในการวัดเส้นผ่านศูนย์กลางของยาเม็ดนะคะ ก็ทำได้โดยอันดับแรกนะคะ เราจะต้อง ง้างนะคะ ตัวสเกลรองตรงนี้นะคะ โดยใช้ตรงแกนหมุนเนี่ยค่ะ ง้างออกไปนะคะ เพื่อให้สามารถหนีบเม็ดยาได้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็เอาเม็ดยาเนี่ยมาหนีบนะคะ เข้ากับ ด้ามของเวอร์เนียร์2ด้าน นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะอ่านค่าที่วัดได้นะคะ ตอนแรกนะคะให้เราดูจากสเกลหลักก่อนนะคะ ดูจุดที่เลข0ของสเกลรองนะคะ ตรงกับสเกลหลักตรงไหนนะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นได้ว่าเลข0ของสเกลรองเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 12 มิลลิเมตรนะคะ มันจะอยู่ระหว่าง 12 กับ 13 ให้เราอ่านเป็น 12 มิลลิเมตรไปก่อนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราจะอ่านค่าจุดทศนิยมโดยดูจากสเกลรองค่ะ ตรงสเกลรองนะคะ ให้เราหาจุดที่เส้นของสเกลหลัก และสเกลรองตรงกันเป็นจุดแรกนะคะ จากตัวอย่างเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า จุดหรือว่าเส้นที่สเกลหลักกับสเกลรองตรงกันพอดีเส้นแรกนะคะ คือ เลยเลข2มา1ขีดนะคะ ให้เราอ่านทศนิยมตัวแรกเนี่ยเป็นเลข2ก่อน ส่วนทศนิยมตัวต่อไปนะคะ ให้เรามาดูที่ ตัวสเกลรองของเครื่อง Vernier Caliper อันนี้นะคะ สเกลรองของเครื่องอันนี้จะ1สเกล1ช่องเนี่ยจะเท่ากับ 0.02 มิลลิเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมันเกินมาจากสเกลหลัก1ช่องเนี่ยให้เราอ่านเป็น 12.2 แล้วก็ 2 มิลลิเมตรค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าค่าที่เราอ่านได้เนี่ยมันตรง หลังจากเลข1เนี่ยค่ะ หรือว่าหลังจากเลข2ไป 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง ก็ให้เราคูณ 0.02 ไปเป็น 0.04 0.06 แล้วก็ 0.08 ตามลำดับค่ะ เครื่องนี้จะอ่านค่าเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ จะไม่เหมือนกับเครื่องก่อนหน้านี้ที่จะอ่านค่าเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ สำหรับการดูแลรักษาก็คล้ายๆกับเครื่อง Thickness Gauge ก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเราก็ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยค่ะ เช็ดทำความสะอาดฝุ่นนะคะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ ลงกล่องค่ะ